ทำไมทหารบกของไทยถึงต้องลาออกราชการและไปรบในสงครามลับในลาว อย่างแรกเลยนะครับ ในช่วงที่ยุคคอมมิวนิสต์กำลังรุ่งเรืองเนี่ย ณ เวลานั้นประเทศไทยนะครับถูกคุกคามโดยภัยคอมมิวนิสต์ ซึ่งกองทัพบกไทยนะครับและกับหน่วยทหารของไทยเนี่ยต้องเข้าร่วมส่งกำลังในครั้งนี้ร่วมกับอเมริกา และแน่นอนว่าตามกฎของการทำสงครามณเวลานั้นเนี่ยนะครับทางการไทยต้องการให้ปฏิบัติการนี้เป็นปฏิบัติการลับ ก็เลยต้องให้ทหารจำนวนหนึ่งนะครับทำการลาออกก่อนเข้าร่วมสงครามนี้นั่นเอง เนื่องมาจากหากมีการจับทหารดังกล่าวได้นะครับ จะได้ไม่เป็นการกล่าวโทษทางการไทยว่าส่งกำลังทหารเข้าไปสนับสนุน ก็เลยต้องทำให้กลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยต้องลาออกจากการเป็นทหารและไปเข้าร่วมกับกองกำลังนี้นั่นเอง โดยกลุ่มนักรบนี้เราเรียกว่านักรบนิรนาม 333 นะครับ หรือกองบัญชาการผสม 333 นั่นเอง และที่มาของหน่วย 333 เนี่ยเนื่องมาจากโครงการสกายนะครับของอเมริกา นำโดย CIA นะครับได้ทำการปรับองค์กรเป็นกองบัญชาการผสม 333 ซึ่งมีกองกำลังไทยและสหรัฐร่วมด้วยนั่นเอง โดยปฏิบัติการนี้เกิดขึ้นยังทิศตะวันออกของประเทศไทยในพื้นที่ที่มีความใกล้ชิดกับทางลาวนะครับ โดยกองทัพไทยต้องทำการยันไม่ให้ลัทธิคอมมิวนิสต์เนี่ยที่เข้ามาจากลาวเข้ามายังประเทศไทยได้ทำให้ก่อกำเนิดเป็นกองกำลังนิรนาม333และทำให้ทหารไทยส่วนหนึ่งต้องลาออกจากการเป็นทหารเพื่อเข้าร่วมในสงครามนี้นั่นเองนะครับ